สวัสดีครับ วันนี้ฟิล์มจาก Global Style Thailand จะมาสาธิตวิธีการใช้แชมพู Olaplex โฟร์ พี ดูแลเส้นผมง่ายๆที่บ้าน พร้อมทริคเพื่อให้ผมแข็งแรง และคงสีสวยพร้อมความชุ่มชื้นครับ แชมพูม่วงสูตรเข้มข้นที่ช่วยลดเม็ดสีเหลืองในเส้นผม พร้อมปรับโทนให้สว่างสดใส ช่วยซ่อมแซมและให้ความชุ่มชื้นแก่เส้นผมตั้งแต่โคนจรดปลาย จากสภาพเส้นผมนางแบบที่ผ่านการฟอก วันนี้ฟิล์มจะแนะนำใช้แชมพู Olaplex โฟร์ พี เพื่อปรับโทนสีผมให้ดูสว่างสดใส และฟิล์มจะแนะนำการใช้ Olaplex เบอร์ ห้า หก และ เจ็ด เพื่อบำรุงเส้นผมให้นุ่มลื่นเงางาม ลดชี้ฟู ครบขั้นตอน Bond Maintenance System สระด้วยแชมพู Olaplex เบอร์ สี่ ก่อนหนึ่งครั้ง ในสเต็ปต่อมาครับ ในการสระครั้งที่สอง ลงแชมพู โฟร์ พี บนเส้นผมที่เปียก แล้วนวดให้ทั่วศีรษะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีแล้วล้างออก ต่อมาซับผมให้หมาด แล้วชโลมด้วย Olaplex เบอร์ ห้า นวดให้ทั่วศีรษะ ทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีแล้วล้างออกให้สะอาด ก่อนจัดแต่งทรงผม ให้ใส่ Olaplex เบอร์ หก เพื่อลดความชี้ฟู และ Olaplex เบอร์ เจ็ด เพื่อป้องกันความร้อน วันนี้ในการไดร์ผม ฟิล์มจะใช้ไดร์เป่าผมของ เจ เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น Air Collection ที่ให้การไดร์ผมได้ง่ายขึ้น แห้งไว และทำร้ายผมน้อยที่สุด ไดร์เป่าผมรุ่นนี้สามารถปรับแรงลมได้ ห้า ระดับ และความร้อนได้ถึง หก ระดับ มาพร้อม ห้า รูปแบบโหมด ที่ทำให้เราใช้งานได้ไวขึ้น เดี๋ยวฟิล์มจะเป่าผมนางแบบให้แห้งด้วยโหมด Dry ก่อนครับ